สวัสดีค่ะมื้อนี้สูงวัยกับเกี่ยวกับศาสนา อายุบ่สำคัญค่ะ มีแต่ยายสองคนนี่ล่ะก็อายุอายุ อายุเกินหกสิบเบิดทุกคนแล้ว พ่อตานี่ขยันขยันเกินว่าสูงวัยมีคุณภาพ
ไม่ได้งานนะ
รายการสูงวัย
ไม่ได้นะ
สูงวัยกับการปฏิบัติตัว มีเด็กน้อยมาเฮ็ด อ่า อายุน้อยๆก็เราได้อาศัยเพิ่นในการเก็บกวาดเราก็เบาบางลงจักหน่อย พ่อตาน่ะขยันขยัน อันนี้สูงวัยเกี่ยวกับศาสนาค่ะ มีแต่ผู้เก่า โดยมากเขาเจ้าก็ยากอยู่บ้าน สูงวัยกับการปฏิบัติตัว ด้านออกกำลังกายเพิ่นก็ปั่นจักรยานมา ออกกำลังกายในตัวเด้อค่ะนะ อันก็ปั่นจักรยานมา มีไก่พร้อม ปั่นจักรยานมา ออกกำลังกายปั่นจักรยานมา มีแต่ผู้สูงอายุ อยากให้เบิ่งบริเวณวัดร่มเย็น เท่านี้ค่ะ